สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ ทั้งร้ายและดี ได้หยุดคิดทบทวนเห็นเพื่อนแท้ ทั้งร้ายและดี พุทธิพงษ์ เผยปีที่ผ่านมาได้หยุดคิดทบทวนเห็นเพื่อนแท้ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวระบุว่า ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่มีหลาย ๆ เหตุการณ์เข้ามาในชีวิต ทั้งร้ายและดีทำให้เราได้หยุดคิดทบทวน ได้ฟังความคิดจากคนหลายกลุ่มอย่างรอบด้าน ได้เห็นเพื่อนแท้ ได้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมชัดเจนมากขึ้น เพราะเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ต้องมีการเกี่ยวข้องกับศาล ได้กลับมาคิดถึงเส้นทางทางการเมืองที่ทำมาตลอด 20 ปี มีเรื่องที่เข้าใจและมีเรื่องที่ยังต้องตัดสินใจต่อไป ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและคำอวยพรที่มอบให้ผมนะครับ ขอให้พรนั้นย้อนกลับไปยังทุกๆท่านและครอบครัวเป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับ ขอขอบคุณจริงๆที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณที่เชื่อมั่นและสนับสนุนผมและครอบครัวมาตลอดครับ ขอขอบคุณข่าวจากแนวหน้าออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องข่าวดังหวยเด็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ